ใจใคร พ่อจงก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ฉันจะพาเด็กไปเที่ยวท่านปานจะไปไหมล่ะ หลวงพ่อปานก็บอกว่าถ้าหลวงพี่ไปผมก็ไป ผมจะมานั่งอยู่คนเดียวทำไม ก็รวมความว่าเป็นห้าองค์ด้วยกันคืออาตมาสามองค์หลวงพ่อปานหนึ่ง แล้วก็หลวงพ่อจงหนึ่ง วิธีพาไปเที่ยวของท่านท่านบอกก็แนะท่านก็แนะนำบอกว่าการเที่ยวนั้นไปเป็นของไม่ยาก แถวเมืองกำแพงเพชรเนี่ยมีของดีๆมีมาก ก็ถามท่านบอกว่าจะไปเที่ยวเมืองเก่าหรือถ้าเที่ยวเมืองเก่าก็ต้องเข้าบ้านเข้าเมือง จะต้องพบกับคนจะต้องบิณฑบาต ท่านบอกว่าไม่มีความจำเป็นเมืองเก่าเธอจะมาเมื่อไรก็ได้ไม่จำเป็นมาในลักษณะธุดงค์ เราเป็นพระธุดงค์นี่ไม่ใช่ว่าจะมีคนเขาเคารพทุกคน บางคนคบพระธุดงค์ก็ต้องการเลขเลขหวยเลขหวยสิบสองตัวเวลาตั้งเลือกจับยีกี บางคนก็ต้องการลาภสักการะบางคนต้องการเสน่ห์มหานิยมไม่ถูกต้อง ถ้าเธอจะมาก็มาเป็นแบบปกติพระคันตุกะธรรมดาเวลานี้เป็นเวลาธุดงค์ยังไม่ควรจะเข้าไปในเมือง ก็เลยถามท่านบอกว่าจะไปไหน ท่านก็เลยบอกว่าจะไปทางไหนเป็นหน้าที่ของฉันก็แล้วกัน ท่านก็ลุกนำหน้า หลวงพ่อจงแลดูเดินช้าๆบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ถ้าว่าพวกเราก้าวเกินกับแย่ต้องก้าวถี่ยิบ ตัวท่านก็เล็ก แต่ทำไมเดินช้าๆทำไมพวกเราต้องจำเป็นต้องเดินไว ท่านหันหลังมาท่านถามว่าเดินไม่ทันหรือบอกก็เลยบอกว่าไม่ทันครับ ก็บอกเอางี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องเดินมากละ ถ้าขืนเดินมากพวกเธอจะเหนื่อยแต่ว่าท่านปานน่ะไม่เหนื่อยท่านปานเดินเป็น ฉันก็เดินเป็น แต่พวกเธอยังเดินไม่เป็น ถ้าถามว่าจะใช้ถ้าจะเดินให้เป็นทำยังไงครับท่านก็บอกว่าใช้กสิณทั้งหมด ก็ถามว่าถ้าใช้กสิณทั้งหมดใช้ทีเดียวหมดอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านบอกว่าไม่ใช่ ให้รวบรวมกำลังของกสิณทั้งหมดไว้ด้วยเป็นอันหนึ่ง เป็นอันเดียวกัน จะใช้อะไรเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใดตามใจชอบ ก็เลยถามท่านว่าถ้าเวลานี้ผมเริ่มฝึกจะใช้กสิณอะไรครับ ท่านบอกว่าใช้วาโยกสิณ คือกสิณลม นึกถึงกสิณลมแล้วก็เดินไปมันจะไวเอง ขาไม่ต้องก้าวยาว ถ้าขาไม่ต้องก้าวถี่มันจะเดินไปเอง ก็ลองนึกถึงกสิณลม การนึกถึงกสิณบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องนึกให้ถึงฌานสี่คือคือมีภาพเป็นประกายพรึก ตามแบบฉบับของการปฏิบัติ ถ้ารุ่นหลังใครจะไม่เชื่อก็ตามใจแต่นี่เล่าสู่กันฟังเพราะมันแก่มากแล้ว เรียกว่าแก้กางเกงในมาคุยกัน ถอดเสื้อนอกแล้วก็ถอดเสื้อในถอดกางเกงนอกแล้วก็ถอดกางเกงในปล่อยให้ล่อนจ้อนแล้วหมดตัว แต่ก็ยังเหลือผ้าเตี่ยวอีกนิดหนึ่ง ผ้าเตี่ยวนี้ไม่แก้ให้ดูแน่ เอาแค่นี้เป็นว่าหลวงพ่อจงก็บอกว่าให้ใช้รวบรวมกสิณก็รวบรวมกสิณ วิธีรวบรวมก็ไม่มีอะไรมากเพราะพวกเรายังไม่เป็น ถามท่านบอกว่าต้องขึ้นปฐวีกสิณก่อนใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่ ใช้อารมณ์กสิณนึกเฉพาะวายโยกสิณฉันต้องการจะเดินขอให้ร่างกายร่างกายเบา เมื่อท่านแนะนำแบบนั้นก็ทำตามท่านทำตามแบบเห็นสองบาท เป็นว่าครูว่ายังไงก็ว่าตามนั้นแต่ก็มีผล หลวงพ่อจงเดินช้าๆตามแบบฉบับเดิมก็เดินตามท่านคราวนี้รู้สึกว่าไม่หนัก ตัวไม่หนักเลยเดินไปแบบสบายๆจะว่าลอยมันก็ไม่ลอยมันก็เดินเท้าก็กระทบพื้นดิน แต่ถ้าว่าไม่มีความรู้สึกหนัก ถ้าไงชี้ชมต้นไม้ชี้ดูต้นยางบ้างต้นเดงบ้างต้นเต็งบ้างต้นรังบ้าง เก้งเก้งบ้างกวางบ้างแล้วก็ตายบ้างมีเยอะแยะ เพราะสัตว์ต่างๆที่เห็นพวกเราเข้าไม่มีใครเขาหนีสัตว์ทั้งหมดไม่หนีเพราะไม่เคยพบคนเป็นป่าลึก พรานไปไม่ถึง ใช้เวลาเดินประมาณสิบนาที ก็พ้นจากเขตป่าเข้าจุดจุดหนึ่ง จุดจุดนั้นก็มีรูปร่างลักษณะ เหมือนกับตึก แต่ว่าเป็นตึกที่ฉาบไปด้วยทองคำ รูปร่างลักษณะจริงๆคล้ายๆกับพระที่นั่ง อนันตสมาคม แต่ว่าพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้นสวยกว่า เอาเอาเรียกว่าเอาความสวยกันนะ แต่ว่าที่ตรงนั้นมันเป็นทองคำทั้งหมดตั้งแต่หลังคาลงมาบุด้วยทองคำข้างในเป็นพื้นบุด้วยทองคำที่บันไดก็เป็นทองคำทองคำหมด พอถามหลวงพ่อจงว่าในป่านี้ มีวิหารทองคำหรือครับหรือว่ามีพระราชวังทองคำ ท่านบอกว่าเขาเรียกว่าสุวรรณวิหาร ถามท่านถามท่านบอกว่าที่จุดนี้เขาเรียกตำบลอะไรหรือว่าอำเภออะไรของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านบอกว่าไม่ใช่จังหวัดกำแพงเพชร ที่นี่มันเป็นประเทศอินเดีย ก็ถามว่าเมื่อกี้นี้เดินดูโคนต้นไม้ยอดไม้แต่ทำไมมาถึงอินเดีย ท่านก็บอกว่าถ้าใช้วายโยกสิณ พวกเธอนะไม่ได้นึกแต่ใจฉันนึก ใจฉันนึกว่าจะมาสุวรรณวิหารมันก็มา